สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ที่รัฐสภา นายคารมพลพรกลางสสพรรคก้าวไกลแถลงกรณีที่นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลและก็โฆษกพรรคก้าวไกลออกมาโจมตีว่าตนเองนั้นทรยศประชาชนเพราะไปปรากฏรายชื่อในทีมองครักษ์พิทักษ์2รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าตนนั้นถูกพาดพิงอย่างแรงทำให้เกิดความเสียหายซึ่งทางนิตินัยตนเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลแต่ในทางการทำงานไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวและถูกห้ามใช้สัญลักษณ์พรรคในการทำงานทางการเมืองจึงทำให้ตนใช้ชื่อของตัวเองในการทำงานลงพื้นที่มาโดยตลอดแต่เคยแสดงจุดยืนชัดเจนไม่ลงมติแก้มาตรา 112 แล้วก็เคยลงมติไว้วางใจนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในการอภิปรายครั้งที่ผ่านมาส่วนที่มีชื่อตนเป็น1ใน 12 องครักษ์พิทักษ์ คุณอนุทินและเมื่อผู้ใหญ่ใส่ชื่อมาก็สามารถทำได้และยินดีทำเพราะตามระเบียบข้อบังคับไม่ต้องสังกัดพรรคก็ประท้วงได้ไม่ใช่ท้าตีท้าต่อยกันทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรเป็นการส่วนตัวกับนายณัฐชาซึ่งถ้าแน่จริงว่าตนทรยศก็ขับออกจากพรรคได้เลยไม่ได้ยินดีมาอยู่พรรคนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะตนเข้ามาสังกัดพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไปแล้ว ผู้บริหารพรรคนี้สับปรับผมถึงต้องอยู่สภาพแบบนี้ยืนยันผมไม่เคยทรยศประชาชนถ้าทรยศผมคงเลือกอยู่เฉยๆรับเงินเดือนไม่ทำอะไรที่กล่าวหาแรงๆผมไม่ได้กลัวเพราะผมเป็นนักกฎหมายมาหลายสิบปีและน้อยครั้งที่จะดำเนินคดีแต่การบอกว่าทรยศประชาชนมันเป็นคำที่แรง คุณคารมยังบอกนะครับว่า ทั้งนี้แม้การประท้วงก้าวไกลตนก็ทำถ้าพูดในขอบเขตก็ทำไปแต่ไม่ใช่หาเรื่องถ้าคิดว่าทำพรรคเสียหายก็ไม่ต้องอยู่ให้ขับออกได้เลยนอกจากนี้การที่บางพรรคใช้ความเป็นพรรคทำงานการเมืองแต่ไม่ดูความเหมาะสมทั้งที่พรรคมีคนเก่งๆขนาดนี้อยากถามว่าโควิดมาทำไมไม่เสนอฟื้นฟูประเทศให้เป็นรูปธรรมและไม่ขอพาดพิงเรื่องม็อบเพราะก็เห็นตามที่เป็นข่าว ตนเนี่ยไม่อยากใช้สภา ในการที่จะทำแบบนี้นะครับ ก็บอกว่านี่ไงตอนนี้เนี่ยนะฮะการกล่าวหาแบบนี้เนี่ยก็ เป็นเรื่องที่บอกว่า ไม่มีข้อมูลซึ่งการไม่เห็นด้วยกับการทำอะไรที่ไม่ถูก อะไรที่ไม่ดูสถาบันหลักไม่ดูสถานการณ์บ้านเมืองไม่ใช่ทรยศประชาชนแต่เรารักประชาชนและบ้านเมืองเมื่อถามว่าขณะนี้พร้อมให้กรรมการบริหารพรรคขับออกใช่หรือไม่คุณคารมบอกว่าพร้อมมาตั้งปีกว่าแล้วซึ่งการขับออกจะกลัวอะไรกับตนสสแค่คนเดียว วันนี้ขอส่งสัญญาณไปถึงพรรคก้าวไกลตั้งแต่หัวหน้าพรรคว่าพรรคนี้ไม่รู้จักกาลเทศะบางทียกมือไหว้ยังไม่รับไหว้ประเพณีไทยบางทีก็ลืมกันไปเลยหรือเป็นประเพณีใหม่ๆอาจไปเมืองนอกเมืองนามาส่วนที่ยังไม่ได้ไล่ออกนั้นคิดว่าอาจกลัวไปเติมเสียงให้รัฐบาลซึ่งเป็นคำพูดของเลขาพรรคซึ่งการไม่ขับถือว่าขี้ขลาดและกลัวทั้งนี้ตนมีเงื่อนไขในการเข้ามาอยู่พรรคก้าวไกลให้ไปถามเลขาพรรคได้เลยที่ตอนนี้เป็นขี้เห็นขี้มูก เป็นลอดช่องพูดอย่างแต่ไม่รับผิดชอบการโหวตในครั้งนี้ก็ต้องดูใครตอบได้ดีหากนายกตอบดีตอบชัดเจนก็โหวตนายกก็ได้รวมทั้งนายอนุทินและก็นายศักดิ์สยามเช่นกันนี่ฮะ ทางด้านคุณคารมนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่านี่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยเคยทำอะไรให้กับประชาชนหรือเปล่าในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ เอาดูกันต่อนะครับนี่ก็เป็นการออกมาลากไส้แล้วก็ท้าให้ขับออกจากพรรคครับ